ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลานะครับผมวันนี้นะครับเปียกนะครับ จะมาสอนเพื่อนๆสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลานะครับจากประเทศจีนนะครับ ด้วยแอปที่มีชื่อว่า aliexpress นะครับผม แอปนี้ก็เป็นของคุณแจ็คหม่านะครับเป็นมหาเศรษฐีในจีนนะครับ แอปนี้ก็คนเป็นที่นิยมของคนทั่วโลกนะครับสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เป็นเว็บขายปลีกนะครับผม โอเคก่อนอื่นก็ต้องมีแอปนี้ครับชื่อว่า aliexpress นะครับสีส้มๆนี้นะก็ไปดาวน์โหลดกันที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับหรือว่าจะ คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอของผมก็ได้นะครับโอเคสำหรับใครได้แอปมาแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ ครับพอเข้ามาหน้าแอปนะครับลักษณะแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมี รูปสินค้าขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับส่วนวิธีการเลือกก็ จะกดตรงที่ประเภทด้านบนตรงนี้นะครับหรือว่า จะกดค้นหาตรงที่ช่องค้นหาตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ค้นหาหรือว่าจะค้นหา ด้วยรูปภาพก็กดตรงรูปกล้องด้านขวามือตรงนี้นะครับ โอเค ครับก็ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับการเลือกสินค้าเดี๋ยวผมจะให้มาตั้งค่าบัญชีก่อนนะครับ สำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วครับก็ลงชื่อเข้าใช้เลยแต่ว่าสำหรับใครยังไม่มีบัญชีนะครับก็ให้กดมาที่รูปคนด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับแล้วก็ มีด้านบนจะมีฟันเฟืองนะครับให้ เข้าไปตั้งค่านะครับ ให้กดตั้งค่าก่อนเลยครับ ครับพอกดมาที่ตั้งค่านะครับก็จะมีให้ตั้งค่าโปรไฟล์แล้วก็ที่อยู่จัดส่งนะครับ พวกสกุลเงินภาษาหรือว่าการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ตรงนี้ให้เราเซตตั้งค่าเลยนะครับครับตรงนี้นะครับก็ให้ลงทะเบียนนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับหรือว่าผู้ใช้เดิมอยู่แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ เราจะลงทะเบียนด้วยบัญชี Facebook Google หรือ Twitter อะไรก็ได้นะครับที่เขาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะลงทะเบียนด้วย Facebook ไปเลยนะครับครับตอนนี้เราได้โปรไฟล์แล้วนะครับกดมาดูโปรไฟล์นะครับก็จะมีนี่ครับ เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ครับต่อมานะครับบรรทัดต่อมาที่อยู่จัดส่งของจัดส่งสินค้านะครับ ให้เรามาตั้งที่อยู่จัดส่งนะครับ ว่าจะจัดส่งของไปที่ไหนนะครับผม ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็เพิ่มที่อยู่นะครับผม กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้ใส่ชื่อตามบัตรประชาชนของเราเลยครับเป็นภาษาอังกฤษ เลยนะครับ ก็ใส่ชื่อนะครับ ชื่อก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับก็ใส่ไป ที่อยู่ ด้านล่างนี้ก็ใส่ให้ละเอียดนะครับผม ก็เป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับหรือจะให้ Google ค้นหาก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ อย่างนี้เป็นทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผม ก็กดบันทึกนะครับ กดเรียบร้อย แล้วก็บรรทัดต่อมาครับเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องพวกนี้ก็ให้ใส่นะครับ เช่นชื่อตึกหรือว่าเบอร์ตึกเบอร์ห้องนะครับ ก็ให้ใส่รายละเอียด ประเทศที่จะส่งของนี่เราก็เลือกนะครับ ผมเป็นประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ รัฐ พวกรัฐจังหวัดนี่ก็ให้ใส่เป็นตัวเมืองนะครับ เป็นแม่ฮ่องสอน ราชบุรี เชียงใหม่ พวกนี้นะครับ เป็นชื่อจังหวัดนะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับ เลือกที่ที่เราจะส่งของนะครับ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะครับ เมือง เมืองอะไรเราก็ใส่ไปนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ ก็ให้ใส่ไปนะครับ ให้ถูกต้องนะครับผม ย้ำนะครับ ชื่อที่อยู่อะไรเนี่ยให้ถูกต้องละเอียดนะครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นนะครับให้กดบันทึกครับ ก็จะมีที่อยู่จัดส่งของครับ ต่อมาเดี๋ยวเรากดย้อนไปคืนนะครับผม ครับ ต่อมาเป็นสกุลเงินนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ภาษาเราก็เลือกนะครับ นี่ครับ สกุลเงิน เราก็เลือกตามที่เราสะดวกนะครับผม ภาษาก็เลือกตามที่สะดวกนะครับผม มีอังกฤษ มีไทย มีเกาหลีอะไรก็ว่าไปครับ โอเคนะครับ สำหรับการตั้งค่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการสั่งซื้อสินค้านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาไปซื้ออุปกรณ์ตกปลานะครับผม โอเค วิธีการเลือกสินค้านะครับ จะทำยังไง จะซื้อยังไงครับ ไปติดตามต่อกันเลยครับ ครับ ก็ให้กดมาที่หน้าหลักนะครับ เป็นรูปโฮมด้านล่างนี่ครับ ครับ ก็จะมีหมวดหมู่สินค้า เอ้ย ครับ ก็จะมีหน้าฟีดประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นประเภทหมวดหมู่สินค้านะครับ แต่ส่วนมากผมจะพิมพ์เอาเลยนะครับ หรือว่าหารูปมาค้นหานะครับ โดยกดไปที่ช่องค้นหานะครับ เหมือนเนี่ยครับ ตรงด้านบนเลยครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ อุปกรณ์ที่จะค้นหานะครับ สมมุติรอกตกปลานะครับ เราจะพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะครับ จะพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าระบบจะค้นหาง่ายกว่ากันนะครับผม ตัวนี้ผมจะค้นหารอกตกปลานะครับ ก็ค้นคำว่า fishing reel นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมานะครับ แค่กดคำว่า fishing นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น fishing fishing accessory fishing rod fishing reel fishing lure นะครับ เราก็เลือกไปที่ fishing reel อย่างนี้นะครับ หารอกตกปลาสักตัวนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เจอแล้วครับ รอกตกปลาทั่วไปนะครับ นี่ครับ ราคาเป็นเงินไทยก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีค่าขนส่งบ้างนะครับ หรือว่าจะมีค่าค่าบัตรเดบิตนะครับ ที่เขาจะหักเกินราคาที่แจ้งไว้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับรอกตกปลาเราก็ค้นหาเจอแล้ว แต่ว่าเราอยากได้ราคาดูราคาที่เราต้องการนะครับ สมมุติ เราต้องการที่มันแพงกว่านี้นะครับ เราก็มาเลือกตัวกรองด้านบนครับ กดไปที่ตัวเครื่องกรองนะครับ นะครับ เราก็จะมาเลือกราคาที่ ที่เราคิดว่าอยากได้นะครับ สมมุติ ราคาสัก สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทนะครับ เราก็พิมพ์ไป สองพันห้าร้อย สูงสุด สามพัน นะครับ ให้ระบบค้นหาราคานี้มาให้เรานะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นกดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เราก็จะมีสินค้าราคา สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน มาให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็เป็นรอกนะครับ สวยๆนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะกดซื้อเป็นตัวอย่างนะครับ ขอเลือกสักตัวครับ เอาตัวนี้แล้วกันครับ เราก็มากดดูรายละเอียดนะครับ สไลด์ครับ รายละเอียด ด้านล่างก็จะมีข้อมูลเฉพาะนะครับ ข้อมูลจำเพาะนะครับ กดดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดนะครับ อัตราทดเกียร์อะไรก็บอกหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปซื้อสินค้ากันเลยครับ ครับวิธีซื้อนะครับ เราก็มาเลือกสเปคของรอกที่จะซื้อนะครับ เราก็กดมาที่นี่ครับ ตรงนี้นะครับ จะมีช้อยให้เลือกนะครับ อ๋อ ตอนนี้มีเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ กับเบอร์ สี่พัน นะครับผม ผมเลือกเอาเบอร์ หนึ่งพัน ก็แล้วกัน นี่ครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ปริมาณนะครับ เราเลือกได้นะครับ จะเอากี่ชิ้นนะครับ อันนี้ขอเลือกหนึ่งชิ้นนะครับ การจัดส่งสินค้านะครับ เขาตั้งค่า default มาที่ Thailand ผ่าน AliExpress Standard Shipping การจัดส่งโดยประมาณ สิบสามถึงยี่สิบ วันนะครับ ตรงนี้เราเลือกได้นะครับ ว่าจะเลือกให้ส่งแบบไหนนะครับ ตอนนี้ส่วนมากผมก็จะเอา default ไปเลยนะครับ สิบสามถึงยี่สิบ วัน โดย AliExpress Standard Shipping นะครับ หรือจะเลือกตัวที่สองก็ได้ครับ ตัว China Post Registered Airmail นี่ครับ โอเคนะครับ ส่วนพวกอื่นนะครับ มันจะให้เสียนะครับ เสียค่าจัดส่งนะครับ สมมุติ อี เอ็ม เอส นะครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง วันตรงนี้ ก็จะเสียค่าจัดส่ง สามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ หรือว่าเกือบพันหนึ่งนะครับ ตีไปพันหนึ่ง โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นค่า default ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นค่า default นะครับ เราก็กดสั่งซื้อเลย กดซื้อตอนนี้ครับ โอเคนะครับ ชื่อที่อยู่เราก็ดูนะครับว่าชื่อเราที่อยู่เรามันถูกไหมนะครับ ครับลืมบอกไปนะครับ ให้เรามาใส่การจ่ายเงินตรง payment ตรงนี้นะครับ เพิ่มบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตนะครับ เราก็สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือบัตรเดบิตนะครับ บัตรเดบิตหรือบัตร credit card นะครับ ที่สามารถตัดเงินได้โดยอัตโนมัตินะครับ จะมีรหัสด้านหน้าบัตรนะครับ ครับตรง card number นะครับ ให้เราใส่ไปนะครับ หน้าบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตของเรานะครับ สิบหก หลักหรือไงเนี่ยครับ แล้วก็มีชื่อการ์ดนะครับ เป็นชื่อเรานะครับ ที่ตามหน้าบัตรเลยนะครับ แล้วก็มีวันเดือนหมดอายุนะครับ เราก็มาเลือกนะครับ วันเดือนหมดอายุที่บัตรเขาแจ้งมาแล้วเนาะ แล้วก็มีเลขหลังบัตรนะครับ แล้วก็มีเลขหลังบัตรนะครับ ซี วี วี เลขสามตัวนะครับ อยู่ด้านหลังบัตรนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ ตามรูปที่ผมโชว์ให้ดูนะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นก็กด Save Confirm นะครับ ครับพอดีผมใส่ไว้เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเลือกจ่ายเลยนะครับ ก็มากดที่วางออเดอร์นะครับ วางออเดอร์ แบบนี้นะครับ ระบบมันก็จะขึ้นมาแบบว่า success payment ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ นี่ครับ payment successful นะครับผม ก็คือจ่ายเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สินค้าก็ จากนั้นก็รอสินค้าจัดส่งได้เลยครับผม โอเคนะครับ คร่าวๆนะครับ สรุปนะครับ แอปนี้นะครับ ก็เป็นแอปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ซื้อปลีกนะครับ จากประเทศจีนนะครับ ซื้อมาใช้เองนะครับ พอเราเข้ามานะครับ ก็เข้าไปที่ตั้งค่าต่างๆนะครับ ตรงรูปคนนะครับ ตั้งค่าโปรไฟล์ ตั้งค่าที่อยู่จัดส่งนะครับ ตั้งค่ารหัสผ่านต่างๆนะครับผม แล้วก็ตั้งค่าการชำระเงินนะครับ แล้วก็สั่งซื้อสินค้านะครับ จากนั้นก็รอสินค้านะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นทุกท่านก็รอสินค้าได้ตามปกตินะครับผม สินค้าก็จะจัดส่งตามเวลาที่กำหนดมานะครับผม ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเปียกนะครับ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ค่อยคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะโอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ